نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ การช่วยเหลือ คนที่เขา อพยพ ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกร้องชาวมะดีนะห์เนี่ยให้ปฏิบัติ ซึ่งชาวมะดีนะห์ก็ตอบรับคำสั่งของท่านนบี ตอบสนองการเรียกร้องของท่านนบี แต่ละคนเนี่ยให้การช่วยเหลือพี่น้องที่อพยพจากนครมักกะห์มาสู่นครมะดีนะห์กันอย่างมากมาย โดยที่ มีบันทึกเป็นเรื่องราวหะดีษ มาถึงพวกเราเนี่ย พออ่านดูแล้วมันประทับใจอย่างมาก กับการที่คนที่อยู่ประจำท้องถิ่นเนี่ยเสียสละช่วยเหลือผู้ที่อพยพมาจากถิ่นอื่นเพราะว่า คนอพยพนะพี่น้องต้องเข้าใจสมัยก่อนเนี่ยไม่มีหรอก สมมติว่าเราเนี่ยจะอพยพไปอยู่มาเลเซียนะสตังค์อยู่ในเมืองไทยก็โอนไปก่อนเลยล่วงหน้า นู่นไปเปิดบัญชีเนี่ยในมาเลเซียก็ตังค์เมืองไทยก็โอนไปก่อนเลย ทรัพย์สินต่างๆก็ส่งไปได้แต่สมัยก่อนอพยพเนี่ยพี่น้อง ก็บางทีมีอูฐตัวเดียว ของที่นำมาก็อยู่บนหลังอูฐเท่าที่อูฐสามารถจะแบกได้ก็เท่านั้น บ้านเรือนที่ดินสมบัติอะไรต่างๆในบ้านเรือนต้องทิ้งหมดเลย ก็อยู่ในภาวะที่เดือดร้อนแล้วก็มีความต้องการช่วยเหลือสูง พออพยพจากมักกะมาถึงนครมะดีนะห์ ท่านนบีจึงเรียกร้องผู้คน ให้อาหารกันนะ ให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะท่านทั้งหลายจะได้รับสวรรค์ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์นะก็ บอกส่งเสริม เสร็จแล้วผมเห็นอยู่ภาพหนึ่ง ภาพแห่งการช่วยเหลือที่ ซะอิบนุรอบีอะห์ ช่วยเหลือแก่ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟ แต่ก็ด้วยความใจกว้างของท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟเนี่ยท่านก็ ปฏิเสธที่จะรับการช่วยเหลือ ขอทำด้วยตัวเองก่อนนี่คือศักดิ์ศรีนี่คือสิ่งหนึ่งที่ ไม่เคยเห็นในสังคมมุสลิม จะไปช่วยเหลือเขาโอเคเดี๋ยวผมขอลองทำงานหากินก่อนเดี๋ยวเธอเกิดมันเดือดร้อนแล้วยังไงก็จะมาหายากคนแบบนี้หายากในสังคม ท่านซะอิบนุรอเบียก็ ตอบสนองคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการให้การช่วยเหลือคนที่อพยพจากนครมักกะฮ์มาสู่นครมะดีนะห์ หะดีษระบุอย่างนี้ ท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานเอาไว้นะครับว่าอันนะอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟิน กอดิมัลมะดีนะห์ฟะอาคอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบัยนะฮูวะบัยนะซะอดอิบนุรอบีอะห์อัลอันซอรี ระหว่างที่ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟเนี่ยอพยพจากนครมักกะฮ์มาสู่นครมะดีนะห์ พอมาถึงนครมะดีนะห์แน่นอนอย่างยิ่งก็ย่อมต้องการความช่วยเหลือเพราะว่า ทรัพย์สินมีไม่มากนัก ที่นำมาจากมักกะฮ์เนี่ย ท่านนบีก็ทำให้สองคนเนี่ยคือท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟกับท่านซะอิบนุรอเบียะห์นี่นะเป็นคู่ เป็นพี่น้องร่วมศาสนาที่ต่อไปนี้จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปจนวันตายเนี่ยนะ ท่านนบีก็จับคู่ที่จะให้คนเนี้ยช่วยเหลือคนนี้คนนี้ช่วยเหลือคนนี้ นะครับมีหลายคนเช่นท่านอะไรนะซัลมานอัลฟาริซี นะครับนบีจับคู่ให้อยู่กับใครอยู่กับท่านอบูขอโทษที ท่านซัลมานอัลฟาริซีนะครับ ได้จับคู่กับซอฮาบะห์คนหนึ่ง นะครับซึ่งก็เป็นการจับคู่ที่จะสองคนนี่จะต้องให้การช่วยเหลือกันไป นะครับช่วยเหลือกันไปคืออบูดัรดะนะอบูดัรดะกับซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยนบีจับแล้วก็ทั้งคู่ก็ช่วยเหลือกันไป ทีนี้ผมประทับใจตรงนี้ตรงที่ว่า หลังจากที่ท่านนบีบอกว่าซะอิบนุรอเบียะ นะจงช่วยเหลืออับดุลเราะห์มานบินเอาฟนะไปดูแล รับผิดชอบช่วยเหลือกันไป ท่านซะอิบนุรอเบียะเนี่ยบอกกับท่าน อับดุลเราะห์มานบินเอาฟอย่างนี้นะ ยาอาคี อานาอักซารุอะฮลินมะดีนะติมาลัน ฟันซุรชรตมาลีฟะคุซฮุ วะตะฮตีอิมรออะตาน อันซุรอัยยูฮุมาอะฮับบะ หรืออะญะบะอิลัยกะฮัตตาอุตัลลิกฮาลัก อัลลอฮุอักบัร อ่านตรงนี้แล้วเนี่ยพี่น้องรู้สึกดีใจแทนท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟอย่างมากทีเดียว ท่านซะบอกว่า โอ้พี่น้องของฉัน โอ้อับดุลเราะห์มานเอ๋ยฟังทางนี้นะฉันเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งในมะดีนะห์เนี่ยมีทรัพย์สินมากที่สุดของคนมะดีนะห์ มีทรัพย์สินมากที่สุดของคนมะดีนะห์ พอท่านรอซูลใช้ให้ฉันช่วยเหลือท่าน ฉันขอช่วยเหลือท่านอย่างนี้ อย่างไหนรู้ไหมพี่น้องอัลลอฮฺอักบัรขอช่วยเหลือท่านอย่างนี้คือ ฉันเนี่ยจะแบ่งทรัพย์สินออกครึ่งหนึ่ง ทรัพย์สินของฉันทั้งหมดแล้วฉันเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองมะดีนะห์ฉันขอแบ่งทรัพย์สินเป็นสองส่วนครึ่งหนึ่งท่านเอาไป ฉันจะเหลือไว้ครึ่งหนึ่ง เพราะฉันเชื่อฟังนะตอบสนองการเรียกร้องของท่านนบีในการให้การช่วยเหลือผู้ที่อพยพจากนครมักกะฮ์มาสู่นครมะดีนะห์ ถามนิดนึงถ้าเป็นเราเนี่ยเอาไหมเศรษฐีประจำเมืองเศรษฐีประจำตำบลนี่บอกว่ามานี่เลยมาฉันจะช่วยเหลือทรัพย์สินของฉันเนี่ยมีอยู่100 ล้านเอา50 ล้านท่านเอาไป พี่น้องเอาไหม เป็นผมเอานะ เอาสิช่วยเหลืออย่างนั้นนะ ท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟก็นั่งฟัง ดูนะท่านซะพูดต่อ วะตะฮตีอิมรออาตานิฟันซุรอัยยูฮุมาอะญับอิลัยกะฮัตตาอุตัลลิกะฮา แล้วฉันเนี่ยนะ มีภรรยาอยู่สองคน ไปดูเลยนะ ท่านอับดุลเราะห์มานไปดูเถอะคนไหนที่ท่านเห็นว่าสวยแล้วก็ประทับใจท่านแล้วก็เลือกเอาไว้คนหนึ่งเดี๋ยวฉันจะหย่าเสร็จปั๊บก็หมดอิดดะห์แล้วก็ให้แต่งงานกับท่านอัลลอฮุอักบัรพี่น้อง เป็นการช่วยเหลือที่ตอบสนองคำสอนของท่านนบีอย่างเต็ม 100% หลังจากท่านนบีทำให้สองคนมาเป็นพี่น้องร่วมศาสนากันแล้วนี่นะ เขาช่วยเหลือกันแบบ เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญแห่งการช่วยเหลืออย่างมากทีเดียว เป็นแบบอย่างของเราอะพี่น้อง ซึ่งของเราไม่ต้องช่วยเหลือขนาดนั้นหรอกถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้อพยพมาเนี่ยช่วยเหลือให้เขาพอที่จะลืมตาอ้าปากได้พอที่จะให้เขามีอาชีพทำมาหากินได้เนี่ยพอแล้วแต่นี่การช่วยเหลือของท่าน ซะแก่ท่านอับดุลเราะห์มานเนี่ยพี่น้องอัลลอฮฺอักบัรช่วยเหลืออย่างยิ่งใหญ่มากๆแต่ดูนะ ฟะกอละอับดุลเราะห์มาน ท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟนี่บอกอย่างนี้นะบอกกับซะ ก็คงแน่นอนอย่างยิ่งท่านเป็นคนที่ ต้องการต่อสู้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองก่อน ก็เลยบอกอย่างนี้บารอกัลลอฮุละกะฟีอะลิกะวะมาลิกะ โอซะเอ๋ยขออัลลอฮ์ได้โปรดให้ความจำเริญแก่เจ้า แล้วก็ความจำเริญในทรัพย์สินของเจ้า แล้วก็ความจำเริญในครอบครัวของเจ้าด้วยเถิดขออัลลอฮ์ได้ประทานความสุขความเจริญให้ทั้งหมดเลยนะให้ทรัพย์สินเจริญ <coughs> ให้ครอบครัวเจริญ แล้วก็ให้เจ้านี่แหละเจริญด้วยโอซะท่านช่วยเหลือฉันมากเหลือเกิน ไม่ต้องหรอก ฉันไม่เอาขนาดนั้นฉันไม่เอาการช่วยเหลือเนี่ยขอนิดนึงได้ไหม ทรัพย์สินครึ่งนึงฉันไม่เอาขอไม่ขอรับนะอย่าเสียใจนะแล้วก็ภรรยาที่ท่านนำเสนอจดเก็บไว้ก็อยู่ที่ท่านนี่แหละดีแล้วแต่ท่านช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงให้ฉันนิดนึงได้ไหม ดุลลูนีอาลาซูก ให้ชี้แนะให้ฉันเนี่ยได้สามารถ ไปตลาดไปทำมาหากินในตลาดได้ คือให้ท่านช่วยเหลือฉันนิดนึงที่ว่า ชี้ให้ฉันเห็นที่ว่าตลาดอยู่ตรงไหน แล้วก็คอยนะเป็นพี่เลี้ยงก็คือใครที่ท่านรู้จักเอาแนะนำให้ฉันเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของมาแล้วก็มาขายจะทำการค้าเองในตลาดต้องการยืนด้วยลำแข้งของตัวเองพี่น้องนี่คือท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟ ฟะดุลลูฮูฟะซะฮะบะฟัชตะรอวะบาอะฟะรอบิฮาริบฮันกะซีรัน ดังนั้น ท่าน ซะก็ทำไงเดินไปพาอับดุลเราะห์มานไปชี้ให้ตลาดแล้วก็อับดุลเราะห์มานก็ไปที่ตลาดแล้วก็ไปซื้อแล้วก็ไปขายเป็นพ่อค้าขายของอยู่ในตลาดผนวกกับการเป็นมุสลิมที่ดีด้วยหลังจากนั้นก็ได้กำไรอย่างมหาศาลอัลลอฮ์ให้แก่คนเหล่านี้ ประเด็นที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็คือ ท่านซะอิบนุรอเบียะเป็นผู้ช่วยเหลืออย่างมหาศาล พี่น้องเคยช่วยเหลือใครบ้างไหมที่เขาเดือดร้อน ที่เขาอพยพจากที่หนึ่งมาสู่ที่หนึ่ง อพยพในที่นี้นะ ผมต้องการมีความหมายต้องการจะอธิบายให้พี่น้องได้ทราบถึงความหมายที่กว้างออกไปนะ อพยพในที่นี้อาจจะเป็นคนที่ละทิ้งถิ่นที่มานะครับเช่นชาวโรฮิงญาเนี่ยเขาอพยพมา เราเคยเอาซุนนะห์ของท่านนบีตรงนี้เอามาใช้บ้างไหมที่จะช่วยเหลือคนที่เขา ทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองมาถึงเมืองไทยเนี่ย ถ้าได้ข่าวช่วย แล้วก็มีความหมายครอบคลุมไปถึงบุคคลที่เขา ละทิ้งศาสนาเดิมของตัวเอง แล้วก็เข้ามายอมรับยอมจำนนต่อศาสนาอิสลามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนเหล่านี้ก็อยู่ในความหมายของการ อพยพเช่นเดียวกันพี่น้อง เขาอพยพ จากศาสนาหนึ่งมาสู่ศาสนาหนึ่ง หลังจากเรียนรู้แล้วว่า อิสลามคือสิ่งที่สูงส่งเหลือเกิน อิสลามคือฮักกุล เป็นความจริงที่ไม่มีความจริงอันใดเหนือกว่าอิสลามอีกแล้ว ในข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในอัลกุรอานในข้อมูลต่างๆที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีในสัญญาณวันกิยามะห์ที่ท่านนบีบอกเอาไว้เป็น 200-300 สัญญาณเนี่ยสัญญาณเล็กๆเกิดขึ้นหมดแล้วเหลือบางไม่กี่สัญญาณนะครับเหลืออีกไม่กี่สัญญาณที่เป็นสัญญาณเล็กที่มันยังไม่เกิด พอศึกษาไปศึกษาไปอัลลอฮ์ศาสนาอิสลามเป็นความจริงเหลือเกินที่ ไม่ยอมรับไม่ได้ต้องยอมรับก็เลยต้องทิ้งศาสนาของตัวเอง ทิ้งศาสนาอันจอมปลอมของตัวเองก็เข้ามาสู่ศาสนาอิสลามพอเข้ามาสู่ศาสนาอิสลามแล้วเนี่ยพี่น้อง โดนตัดขาด เพราะศาสนาอิสลามไม่ได้สอนให้ตัดขาดจากใครนะ แม้ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ในศาสนาอื่นก็ต้องเชื่อมสัมพันธ์แล้วก็ต้องปฏิบัติให้ดีกว่าตอนที่ยังไม่ใช่มุสลิม ก็ถูกตัดขาด สตังพ่อแม่บอกว่าเขารับอิสลามไม่ส่งเสียไม่ส่งเสียไม่ให้ไปเลย คนเหล่านี้ถือ เสมือนเป็นบุคคลที่อพยพเหมือนกัน อพยพจากศาสนาหนึ่งมาสู่ศาสนาหนึ่งที่เรียกว่าอิสลาม อพยพตรงนี้ถามว่า เรา เอาใจใส่ต่อการช่วยเหลือคนเหล่านี้บ้างไหม คนบางคนตัดสินใจแล้วเลิกเหล้าไม่เอาอีกแล้ว หลงผิดมานาน พอเลิกเหล้าปั๊บ มันก็เป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ขาดเงินขาด อะไรนะปัจจัยในการที่จะเอามารักษาตัวเอง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคนอพยพเหมือนกันถ้าเกิดว่ากลับมาเป็นคนดีของอัลลอฮ์แล้วเนี่ยพี่น้อง เราสามารถช่วยเหลืออะไรได้ก็ต้องช่วยเหลือเขา เอาใจใส่ต่อสุนนะของท่านนบีตรงนี้บ้างไหมเป็นคำสั่งที่ว่าจะต้องช่วยเหลือคนที่อพยพเนี่ย อพยพจากศาสนาหนึ่งมาสู่ศาสนาหนึ่งอพยพจากความไม่ดีมาสู่สิ่งที่ดีงาม เช่นบางคนเนี่ยอยู่กับทางอิหมัม ทั้งโกงทั้งกินทั้งยักยอกทั้งหลอกลวงกับกรอกปิ้นป้อน เงินสุราเนี่ยเอาเต็มที่เลย ปรากฏว่ากรรมการคนหนึ่งไปรู้ความจริงแล้วโอ้โห เอาถึงขนาดนี้เลยแล้วก็มาปรึกษาหารือกันก็พยายามที่จะให้อิหม่ามเลิกพฤติกรรมตรงนี้ แต่เผอิญอิหม่ามบางทีพวกเยอะกว่า ผู้นำชุมชนพวกเยอะกว่าก็เอาพวกมาก็มาถล่ม มาทำร้ายคนคนนี้จนกระทั่งแย่ พอแย่ปั๊บก็ต้องไปนอนที่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ในขอบข่ายของการละทิ้งความเลว แต่ในการละทิ้งความเลวแห่งการโกงกินเนี่ยมันมี มีผลกระทบ คนเหล่านี้ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่เราจะต้องช่วยเหลืออยู่ในฐานะของผู้อพยพเหมือนกันทิ้งสิ่งที่ไม่ดีทิ้งการมีส่วนร่วมในสิ่งที่ไม่ดีแล้วต้องการหันมาทำในสิ่งที่มันถูกต้องมากกว่า เหมือนอพยพเหมือนกัน ประเด็นที่เน้นย้ำตรงนี้ผมกำลังมองว่า คนที่อยู่ในศาสนาอื่นแล้วก็อพยพจากศาสนาอื่นเข้ามายอมรับยอมจำนนต่อศาสนาอิสลามตอนนี้เริ่มมีมากขึ้นแล้ว เราในฐานะที่รู้ข่าว เพราะว่าการรับอิสลามเนี่ยบางทีมันก็มีข่าวเป็นคลิปออกไปเอาผ่านทางทีวี เคยหยิบยื่นให้แก่คนเหล่านี้บ้างไหม เคยที่จะช่วยเหลือคนเหล่านี้บ้างไหมรู้ไหมคนเหล่านี้บางทีเนี่ยนะเมื่อตัดสินใจรับอิสลามแล้วนะเขาถูกตัดขาดจากการช่วยเหลือจากพ่อแม่ของเขา เนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยมีจำนวนพอสมควร <coughs> ที่เราควรอย่างยิ่ง จะต้องให้การช่วยเหลือนะครับ เพื่อการช่วยเหลือของเราตรงนี้จะได้นำไปสู่การได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.